สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม LawSorry อยู่กับ Vanguard Premium Collection กันอยู่แล้วอยู่กับวันก่อนเนี่ยคุณเอา deck ผมไปที่ top 4ใช่ไหม
ใช่
นี่อยู่กับ Dimension กับกีเซ่นะแต่ว่าใครมองไม่เห็นเดี๋ยวผมบอกให้ตัวอะไรเดี๋ยว
ครับเกมนี้ไอ้ Dimension นี้จะรู้สึกแปลกๆหน่อยนะครับ
Dimension เดี๋ยวชนะกีเซ่ด้วยวิธีพื้นเมืองใช่ไหมครับ
ลูกเต่า ไปแต่คีป่ะ14
14ฝั่งนี้เท่าไหร่
15
เสียเริ่มก่อน
15มากกว่าเริ่มนะ
อือฮึ
ไปตามกฎพื้นฐาน channel เรา
ซึ่งบอกว่าเป็น
ช่วงนี้คลิปจะลง
สามใบ
สองใบ
ช้านิดนึงนะ ผมบอกคลิปที่แล้วคลิปลงเยอะนะคลิปนี้ลงช้าแล้ว เดี๋ยวทำดองๆไว้ให้นะเดี๋ยวลงให้
ชิบหายชีวิต
นี่อยู่กับDimension กับแองเจิ้ลเฟเทอร์ใช่ไหม
ตามนั้นแหละ
คุณเอา deck ผมไปติด top นะ
ไม่ได้คิดว่าจะติดด้วยวันนี้
ชอบ
โอ้ยมาคุยเราคุยไว้ว่าคุณจะเป็นแชมป์
เดินจั่ว ผ่านเลย
ขอโทษครับ
จริงๆถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าตามงานก็สับ
ตามงานสับนะครับแต่เอาความเป็นจริงแล้วเนี่ยการทุกใบควรจะอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ
ใช่ เอาเลย
รับ 16
กองการ์ดเนี่ยควรจะอยู่ในสภาพสุ่มตลอดเวลานะครับไม่ใช่เอามือแปะกองหรือเอาไว้ซุกข้างไข่
หรือไว้ใต้กองแบบเด็กชายทั้งหลาย
ใช่ครับ
8,000วันก่อน
แล้วก็ มาเลยไม่กัด
ชี้พลัง
ฮิวบายเซรอส เข้าเทิร์นจั่ว
ขออนุญาตเอาเข้านะครับ
อือฮึ
คุณได้ critical trigger ขออนุญาตโชว์ว่าตัวอะไรโอเค
อืม ไม่ได้วะ จะเข้าไม่มีทางเข้า
จะเข้า ไม่มีทางเข้า
ผ่านเลย
ฝั่ง Dimension คุณจะทำยังไงแห่ตีเขาเลยไหม
ก็ต้องถาม
ไดดากอนขออนุญาตไม่ใช่ชัดเท่าไหร่โอเค
16เป็นกับ
16วันการ์ด
เข้าเลย ไม่มี เข้าเทิร์นจั่ว สกิลมาลง เคาน์เตอร์บัสหนึ่งถ้าเป็นแองเจิล เอาแองเจิลจาก dam ไปหนึ่งเอาแองเจิลจาก deck อะไปหนึ่งไปลง dam
ในสภาพ
ในไม่ได้บอกสถานะ ไม่ได้บอกสถานะถ้าไม่ได้บอกมันต้องอยู่ในงานหรือ
ใช่
ตามนั้น
ใช่ครับถ้าเกิดการที่ไม่ระบุสถานะต้องอยู่ในสภาพหงายหรือ stand ตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ฮิว dam หงายหนึ่งใบ สกิลสแมชฮาร์ดมีการ์ดจาก dam ตก drop เธอละครั้ง soul blast หนึ่งจั่ว
ชื่อ Smart Heart เหรอวะนี้
สแมชฮาร์ด
เป็นสมาร์ทฮาร์ดแล้วดีอย่างไร
อ๋อแล้วดียังไงสมองสุดใจไว้ใจคุณเพื่อน
ตี จะเข้าไม่มีทาง
ปกติมันจะกาด แบบนี้ได้
โอเค
เอามากาดเล่นได้นะ
สเจียซิส
เผื่อนั่นแหละครับเขากะเอาเจซิส
ฮิวได้ บายเซรอส ผ่านเลย
ฝั่ง Dimension คุณจะทำยังไงต่อเอา G Exit ขออนุญาตคุณดูเสร็จเอามาให้ผมดูต่อนะ
อือฮึ
ซึ่ง
คุณรู้ใช่ไหมไม่เข้ากล้องนะขออนุญาตดู
มือแบบนี้ ไม่สามารถเดาได้
อ๋อนี่คุณเปิดห้างไม่เจอด้วย คุณก็แห่ใส่เขาเลยมัน 9,000 เองเนี่ยมันทิกไม่บวกด้วย
อือฮึ แล้วแต่เขาอยากจะแห่หรือเปล่า
โซบัส
บอกอะไรอ่ะ
ค่าก่อนขอกาสองใบแวนตี
จากมือใช่ปะ
ไว้เกรดหนึ่งเนี่ยฮะเนี่ยตอนนี้เนี่ย
จากมือใช่ไหม
จากมือ
กาดจากมือสองใบโอ้นี่โลภกาด intercept อุละนี่
เสพจีการไม่เกี่ยว
16แวน
ไม่การ
เชี่ยว
ไม่มี
คุณชอบเกียร์สามใบนี้มากเลยนะ
นั่นดิ
ตีแวนกลับ
ไม่มี
ไปเลย
ข้อท่านจั่ว
เดี๋ยวเขาจะเป็นฮิปทำทิปเปิลฮิวให้ดู
โปรเทค เดี๋ยว ไม่ทำไม่ได้หรอก
ดูถ้าเกมนี้นี่จะจบเร็วหรือว่าช้ากันนะ
เทคคนนี้
ทำอะไรได้ครับ
เก็บดันใบหนึ่งไว้ใต้กองได้ไปเช็คดอก บาเซลอส
ดันไป
อือฮึ ตีเรือ
ไม่จับ
ผ่านเลย
ผมลืมเลยว่าทำไมไม่กลับวะ
ไม่น่าเลยเพื่อน
ฝั่ง Dimension นี่กำลังเครียดนะสกูเกตนิดนึง
ไม่ใช่ไม่ได้สกู
ไม่ใช่สกูเกตแต่แบนเป็นการผิดพลาด
ผิดตัวนะ
ไม่ ผมลืมปลาไป
ปาทิ้งเพื่อเจียติดเล่น
ใช่
ไลฟ์หมดไม่ไหวมันไม่ได้แล้วอะ
เป็นไงครับ Dimension
การขอค่าสองใบ
อือฮึ
วิ่ง
แล้วก็เป็นน้อง
ตีเท่าไหร่นะตอนนี้
19เพราะว่าเทคมันอยู่ที่เรืออย่างเดียว
ขออนุญาต
จิกา
นี่
สกิลใบนี้เมื่อลง คาร์บัสหนึ่งดูหัวกล้องหนึ่งใบ วางบนหรือล่างแล้วเลสคิวหนึ่ง
วางบนหรือร่างและ Rescue 1 บายเซลอส4 ตัว
ดอ บาเซลอส สี่ สองใบวะ
28 ขอ2 ใบ
สองเจ็ด มันเท่าไหร่นะ19
19
อ๋อ27
คีย์เดียวอยู่ใช่ปะ
17เอ้ย19 29 39
ทำไม39วะ
หมายถึงถ้าได้ไลฟ์สอง
อ๋อถ้าได้โมถ้าไดเวอร์
ตอนนี้19อยู่ใช่ไหมครับ
อืม
ส่งได้27 32
มิดเลย
มิด
เข้า
ฝั่งนี้แองเจิลก็จะต้องกาแล้วนะฮะ
เปิดสอง16 26วันก่อน
26 2คีย์ด้วยนะ
15,000 27
27ไปครับ ฝั่ง Dimension น่าจะจบแล้วตาแองเจิลไป
สไตล์
มาสมเลชื่อ เอาโซสนามมืออยากเอาสองมือคุกมา
โชว์ของหน่อยก็ได้
โซเข้ามาทั้งหมด แล้วก็แถลงออก
คุณครับการโชว์ของนี่มันอนาจารในช่องผมนะไม่ดีนะครับ
คุณนี่ลามกจังเลยนะ
ใช่ครับ ไม่ได้ฮะ
คุณนี่
ลามกมากเลยฮะ
เจ้าของช่องนี่แบบว่า
หื่น
ไม่ได้ครับว่าผมไม่ได้พวกคุณเป็นคนจังไรที่สุดใน channel ผมแล้ว
ใช่เหรอ
เราไปทางกันครับเราไม่เกี่ยวครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมหมายถึงคนนู้นครับผมหมายถึงคนนู้น อันนี้ตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
คือประเด็นคือได้
โชว์เลยก็ได้ เทคมันเลย active counter blast 3
อีกใบแล้ว
ทิ้งมือ2และฮิว2
เด็ก Dimension คือจะเน้นตีคีให้ตายแต่เขาก็เลยต้องพยายามหนีให้เร็วที่สุด
ก็เลยฮิวสองไปเอา
แต่ประเด็น
เทคสแมนฮาร์ดโซบัสจั่ว
สมาร์ทฮาร์ดโตบัตจัว
สมาร์ทฮาร์ทมีดียังไง
สมองสุขใจ
อะไรวะ
กินสมาร์ทฮาร์ทแล้วดียังไง
โอ้ยกาดฮิวรัดด้วย
ตีครับ
แล้วก็ตีค่ะ
ตีข้าง
ไม่ป้องกัน
นี่คือสูตรการเล่นของกีเซ่นะฮะ
2 3 3
วิได้ไม่ออกไม่ดีนะเนี่ย
แล้วก็ผ่าน
ทำอะไรไปเลย ไปเดี๋ยวต้องหงายด้วยโกงขอโทษ ลืม หงายอะไรวะ
อ๋อแต่คนนี้นะต้องหงายจีโซนหนึ่งไว้
ขออนุญาตนะ
โทษ
ขออนุญาตเปิดมือให้กล้องดูนะครับ
นี่หงายจีการ์ด
อ่าฮะ
ขออนุญาตขอดูมือหน่อย มันมองไม่เห็นนะพี่
3 3 3 3
อือหือ อร่อยนี่จั่วยัง โอ้โหโคตรซวยเลยอยู่นะเนี่ยฝั่งไดเมนชั่นหยุดตกที่นั่งลำบากแล้ว
น่าจะเริ่ม
มือเน่า
ตีกลางตีใคร
แบนดิต
ตีแบนไม่กลับ
คีพลัง
อ่าฮะ
คริพลัง
ไม่มี ผ่านเนาะ
ฝั่งแองเจิลก็ยังเสียเวลาอยู่ turn นึง
ไม่มีลบ
แต่เขารวย
โปรเทค
นี่จีซอนนี่ไง
ไลท์ครับเกียร์3คอร์ดบาร์2เลขแดม1ไปตรงเรีย
กูอยากได้เกมใหม่อ่ะถ่ายแบบนี้กูโดนสันทัดล้อแน่
โอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมให้เกม rematch
นี่ก็ แล้วมันบวก15วันนี้มาลง เอาแองเจิลลงแดมแล้วฮิวแดมหงาย
กูถ่ายแบบนี้กูสันโดนสันทัดลง ล้อแน่
นี่คุณลีอ๋อลดเปอร์เซ็นต์การไร้ออก
สแมนฮาร์สกิลโซวัตจั่วสไตล์
เฮ้ยทุกอย่างเกิดขึ้นตอนไลฟ์บรรกาศสินะ
กดเทคแวนฮิว1
คิวหนึ่ง
อ๋อ
จีโซนฮิวหนึ่งดำมา ดำนี่จัดว่าไม่ขึ้นเลย
ตีแวนเลย
ที่ปากไปที่หนึ่ง
จีการ์ดใบที่หนึ่ง
ตีเกินเท่าไหร่
27พอจิกามาก็จบแล้ว
ไม่มีก็ติดแค่นี้
ตีมา27
คนลบ5,000
28เอาจริงไม่กด skill ก็ติดนะฮะ
ไม่กดก็ได้มันไม่มีพลังอยู่แล้วไม่ต้องจ่ายคอนก็ได้เก็บคอนไปเถอะ
มัน trig ไม่บวก ใช่ฮะแบบ trig มันไม่บวกฮะ
ตามนั้น
ไม่ออกไม่ออก
ไม่ขับนี่หว่า
ไม่ออก
ผ่านเลย
มันก็ขับหน้ารอไป
ก็จะจบ
ผ่านแล้วเนี่ย
turn นี้กับ turn ที่แล้วคุณได้ไม่ออก
ท้าย
มันก็ต้องช้าอยู่แล้ว
ในที่สุดผมก็ได้ตายสักทีนะครับปรบมือดีครับ
สมมติครับคุณได้ตายแล้ว
รอใครตาลิบบินนะครับ อือฮึ
นี่ของ Premium Collection ป่ะเนี่ยโหแม่
พรีเมียม
ใช่
งขาวจัดเลยขออนุญาต เอาไว้ว่าคุณบางๆตัวหน่อยกัน โอเคเดี๋ยวใช้อะไรบอกเทคเลยนะฮะ
อือฮึ
ก็
ไรดราก้อนอีกแล้ว
เดียว
ต้องหาคนนี้
แล้วก็ใส่
อือฮึ
เออรู้ลง
อืม
ลงได้
จะเข้าครับ
อืมฮึ
จะเข้าโซโจหรือจะอะไรก็
9,000 ตีข้าง
ตาย
28ตีแวน
ฮะ
วัน อ๋อ18ตีแวน
อ๋อปฏิเวนกัดเสร็จ
ไรดราก้อนบอกอะไรอะฮะ
ถ้าแวนคุณเกิน 35,000มันจะบวก10,000
เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ18ใช่ปะ
18
ไม่มี
อ่า
ตอนนี้ก่อนเข้าโซ บวก10,000จั่วการ์ดหนึ่งใบสกิลหงาย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไก่จีหนึ่งใบ
สามได้แล้วสามได้
หงายจีหนึ่งใบทำอะไรได้เอ่ย
แต่กินเลียเข้าโซให้หมด
กินเลียที่เลส
เข้าโซให้หมด
เข้าโซให้หมด
เปิดเจ็ด
เปิด7
เปิด7คอตามจีโซนหงายป่ะถ้าเกิดจะไม่ผิด
ใช่ไล่ลำดับจากพลังสูงสุดลงมา
ใช่
แล้วผมรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบ มันบอกว่าอะไรนะถ้าเกิด
ตอนนี้ได้กี่ตัวนะ
เอาเข้าโซ4ใบบวกหมื่นบวกคีป่ะ
โซ่เกิน4ใบบวก10,000หนึ่งคิด
ตัวที่ลงมาใช่ไหมฮะ
unit ทั้งหมดแวน
เรียนเดียว
อ๋อ
ด้วยปะ
แวนด้วย
unit ทั้งหมดบวกหมื่นบวกคีนะแต่ว่า ก็ อาจจะแก้เกมได้ฝั่งแองเจิลอาจจะตกบ้าง
อาจจะเหนื่อย มั้ง
แต่ตอนนี้ตีเท่าไหร่คะเนี่ย
จบ
46,000
ง่ายๆไม่ชนไม่วัด
ได้ครับ ฝั่งแองเจิลมือเหลือกี่ใบฮะ
คีพลัง
10 ใบ
คีพลัง
นี่อ่ะลืมคอนเทคอ่า
คีพลัง
รอเร็ว
อ่าฮะ
รอเร็ว รอ
ดี
อุ้ยรอเร็ว2เวอร์ชั่นด้วย
เร็วสองเวอร์ชัน
อ่าฮะ
18 28 2 28 3คี
28 3คริ
จีการ์ด
ถ้าเกิดคุณตรงนี้คุณเลคิวเช็คไม่ออกนี่คุณเหนื่อยนะเนี่ย
ไม่เอา
ไม่เขาต้อง
ฮิว1เลคิวเช็ค
ไม่มีเสร็จ
ไม่ตกนะ
อืม
นี่คุณเหนื่อยนะน่ะ
3 3 2 3คี
3 3 3คี
แป๊บ
เดี๋ยวค่อยไปซื้อ
นับกองแป๊บ
ฮะ
กล่อง
นี่คุณกะได้ Final Heal งั้นเหรอ
มีกล่องใส่ได้เลย
ไม่ได้ว่ะ
แองเจิลเหนื่อยแปลงร่างช้า PG ก็เริ่มเสีย ไปเยอะเลย
เดี๋ยวเก็บได้มัน เก็บใบนี้
ไปใต้กองได้ damage check 1ใบใช่ไหม
รอ
จั่วหนึ่งได้บายเซลอสตอนนี้ครบ5ใบแล้วต้องรอ1 turn
อะไร
คนซื้อของก็ไม่เอา
นี้ครบ5ใบ
แป๊บนึง ใจเย็นสปาร์ต้า
สปาร์ต้า
แป๊บนึงดิ skill โอ้อันนี้ก็รีบตลอด
ทำอะไรได้ครับเนี่ย
ระบุมือสลับ dam ไม่ได้บอกว่าที่สลับต้องเป็น unit
อ๋อบาสหนึ่งเอา protect แปะได้
รักไก่
เป็นลักไก่ฮิวได้
สปาร์ต้า
ก็
ไม่กดเทคใช่ไหมฮะเนี่ย
ก็อย่ายุ่งครับ
โอเค
อย่ายุ่งครับ
ที่เล่น
เฮ้ยเคแมว
ไม่มีอะไรแล้ว ไม่เข้าแล้ว
ใช่ครับเพราะเป็นการโจมตีไม่ฮิต
นี่ครับ
วิปาจิกาดด้วย
อ๋อ มีอะไรอีกไหม
มีจีโซนถึง5ใบ
เอาเลย
ตอนแองเจิลมือเท่าไหร่ครับเนี่ย
เด็กจะหมดแล้วมั้งเนี่ย
เดิมเลย
ออกไป
สาธุ
ติดไว้
อะไรวะเนี่ย
คุณยังโจทย์ไม่ได้คอสไตร์อีกงั้นเหรอ
เดี๋ยวไม่ใช่จริงไหม
คุณมีท่าใหญ่ อยู่นะ
พร้อมร้าน
13วันการ์ด ขออนุญาตนะเผื่อใครมองไม่เห็นนะตัวนี้กับตัวข้างๆเนี่ยตัวเดียวกันนะ
เอาได้
นี่ไงเกียร์3เกียร์2
ขอ5 บาท
ฝั่งแองเจิลเนี่ย
5 บาทเลยมั้ย
ครับ
แนวไหน
เพราะว่าเขามีคอส
เขามีคอร์สชื่อเหมือนแวนแล้ว
อันติเมตสไตล์
ไปครับ
มีมาตั้งแต่มือหนึ่งมือแรกแล้วด้วย
แต่คุณไม่สามารถเปิดเซรอสได้ครบ
อืม
นี่คุณเอา deck ผมไปทำอะไรเนี่ย
เอามาย่ำยีเล่น อับดอก่อนหนึ่ง
ที่เดิมเนี่ย
เดี๋ยวเด็กเอา
หลังเก่าอ่ะ
คุณนับ draw trigger งั้นเหรอ ผมบอกให้ผมใส่ draw trigger ใน deck ผม12ใบ
เดี๋ยวสัญญา
เหลือคือตอนนี้คุณไม่สามารถเอาตีได้
เรียกการนะ ตีมันขาเข้า15,000
ต้องวัดหยิบ
ขาดเลย
กีเซ่ เสียเปรียบเยอะเลยนะเนี่ย
เสียเปรียบ
ช้าไป ช่วงไตสองอ่ะไม่มี trigger เลย
ไลท์ไดยูชะฟอร์สที่บรรกาศ
กว่าจะได้ขึ้นรังหลักนะ
กว่าจะได้ขึ้นนะ
กว่ารัดธงมาเยอะ
อันนี้ทิ้งสไตล์นะ แต่ใครมองไม่เห็น
พวกนี้มีราคาด้วยเหรอวะ
สวยมาก
แกนลอบ
เทรนเนอร์
เออใช่แกนลอบมันใช้1บาทนี่หว่า
เอาแล้วเหรอเอาเหมือนกันเหรอ เอาเหมือนกันเหรอ
ฝั่ง Dimension แก้เกมยังไงผมรอดูอยู่นะ
ทิ้งไปสักใบแล้ว
บักพอด้วยนี่หว่า
ก็อย่างว่าเฮ้ย
อืมอืม บังคับคอ
อัพโหลด อันนี้ไอพี่หมดแล้วนะ
ทำไป10 วัน อัพโหลด
ไม่ไม่
19
ถามถึงพี่เป็นบอก
ว้าว
ของต้อง
อืม
ว้าว
เพราะมันบังคับต้องกินเลียที่เลียทั้งหมดใช่ไหม
ก็เลยตีเล่นเอาเรียเลส
เอ้ย
ใช่
จั่วหนึ่งแล้วก็เอาเข้าโซหมด
ไม่เริ่มก่อน
เปิดเจ็ด
จะพร้อมถู
ขออนุญาต
ถ้ามันสวยจะเจอแต่
ถอยมาหน่อย
trigger ทั้งหมดก็
จั่วเอง
สี่ ห้า หก บังคับคอด้วย
วางฮิว แล้วไหลโด
อ่ะ
คอ
มันก็ต้องทำแบบบอดี้แปะ
อ๋อโอเค
แล้วก็
อือฮึ
คอไม่เกิน6
คิว
หรือเปล่า
เอ้ย
อืมเต็มบอร์ดอะ หยิบอะไรก็ได้แต่แปะต้องแปะนอกห้อง
ข้อ
เกรดไดยูชา
นั่นเลย
มันได้ยินเสียง
unit ทุกใบบวกหมื่นใช่ไหมฮะ
หลอก
บวก1บวกคิ
หลอกไปอีก
แปลว่านี่ก็เข้าหมดแล้วหมื่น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 
แล้วประเด็นตัวนี้ต่อมาครับ
อยากได้คนนั้น
ใช่
เมื่อลงสนามโซบัส1 ของกาของกา2ใบ
ว่าจะ ได้ท่าน
อ่าฮะ
โซบัสหนึ่งถ้าเกิดจะกาดแวงขอสองใบด้วย
เขาแม่เขามีคนเนี้ยก็เลยแบบ
จัดว่ากีเซ่เหนื่อยอีกแล้ว
แถม
โปรเทคการ์ดด้วยคอนโดลี่ต่ออะ
อืมฮึเอาเลย
ไม่ได้
ครี
อะไรถึงตับเป็นเดียว
คลิ ที่พลัง
อืม
ครีพลังอีกสักใบ
จัวก่อนได้
อันนี้ดอทิกเกอร์ฮะ
ใช่
ใช่ผมคุณไม่รู้หรอกผมโลภแค่ไหน
ไม่หมายถึงว่าเด้ง
ขออนุญาตดูนะฮะ
พลัง
เด้งฝั่งเดียว อัดข้างเดียวใช่ปะก็ถูกแล้วไง
อัดข้างเดียวเลย
นี่นะ
ฝั่งนี้มันเด้งไม่ได้อยู่แล้ว
บูทโจมตี
ไม่ต้องนับ perfect การเลย เท่าไหร่
ไม่มาไม่สนุก
แบบนี้แบบ
พรีเมียม
16เฮ้ยแบบ
โทษนะนับกองให้หน่อยเหลือเท่าไหร่
14 14
ขอนับนะ
14 34 34
34,000 นะ
2 คลิก
ก็
34,000สองคิ
เล่นแบบ
16,000
หมื่น
อุ้ยเธอ
บวก
โอเค
18,000นะ
แป๊บนึงเข้า
20,000
เข้า turn กีเซ่ยิง5 damage เป็น damage check
ใช่ครับ
เงียบเงียบ จวบ
เกียร์สามอยู่ตรงนี้
อุ้ย กำใต้กัน
กองเหลือ
4
สี่ใบ
แปดตีไม่ได้
ก็เขาก็ไม่สไตล์ไง
แล้วจะเอาอะไรตีวะ
เออว่ะ
ตัวหรือเปล่า ต้องเคาน์เตอร์บาร์อยู่ดิ
แต่คุณก็แวนตีไม่ได้เหมือนกันนะ
ได้เพิ่มคลิกเดียวพลังแวนใช่ปะ
ยังไง
มือเยอะเกินนี่ยุ่งเลย อ่า
ฝั่งไดเมนรอบนี้เริ่มเหนื่อยตาม
ห้า หก
ถ้าเกิดกีเซ่ฉลาดนิดนึงนะเขาจะรอดครับ มั้ง
อยากได้วุ้ยไม่ใช่อะไร
แต่กองคุณมี draw trigger เหลืออยู่ครับ
28
จริงดิ
28 3 3 3 3บวกอีก
เก้า
ใช่ครับกรองคุณมี
6,000
draw trigger เหลืออยู่ครับ
อย่าพูดเลยวะ
ใช่ป่าวะ
9
สยองอยู่
ไม่คนที่ปัญญา
แล้วมันจะไม่อยู่ใต้กองแน่ๆครับเพราะว่า
ไม่ได้ บอกให้ก็ได้ได้คือตาย
ต่างคนต่างไว้ก็ตายแต่ผมแพ้ก่อนแน่นอนเพราะผมจั่ว
ตี คอม15,000
ขอ15,000ว่าตายไปแล้วขอใหม่
เอาอีกตัว โอเค
ดูกันว่า
ผ่าน ผ่านเลย
ฝั่งไดเมนทำไงต่อดี ไลท์ไหมเอาฟอร์สไหมจะได้แรง
บล็อกต่อไปเรืองแสง
เอาอะไรกดอ่ะ
เห็นไหม
แล้วกดอะไรอ่ะ
ๆไดคิง
น่าจะเรืองแสงเพราะว่าบล็อกแรกมาเรืองแสง
ฮะ ไอ้ไดคิงต้องตี
อ๋อไดคิงต้องตีเหรอ
ใช่ เมื่อกี้ที่นับคือนับว่าจะโดนไดคิงหรือเปล่า
หนูถ้าเกิดโดนไดคิงนี่คุณยู่เลยนะ
ก็เป็น มือสองใบโดนอัดทีละแสนกว่า6 ทีอย่างงี้คุณจะรอดไหมครับถามจริง
ไรครับฟอร์สให้ใครเอ่ย
ไม้ไง
บล็อกต่อไป
อย่าบอกนะว่าให้วันการ์ด
เรืองที
หืม
และอันนี้ปีละสองบล็อก
อ๋อแล้วเขาจะเอาแวนโจมตีเพราะว่าคุณมือแค่2ใบ
แล้วเขาก็จะพูดประโยคเด็ดของคุณ
โซบะ
เออว่ะ
ไม่ชอบ <laughs>
ฮะ อ๋อ
บวก 5,000
บวก 5,000
เท่ากัน
ต้องตีเข้าให้ได้
เล่นเป็นวันวีเลยเหรอ
ถ้าเขาเช็ค300ก็ตายเลย
เลส3 บวกไปอีก
อ่า
นี่แหละพลังแห่งมิตรภาพ
อ่าฮะ
แล้วเข้าโซบวกคีป่ะฮะ
ไอตัวนี้ไม่เกี่ยว เข้าโซบวก1คี
อ่าฮะ
ตอนนี้3คีแล้ว
3คีแล้ว
แต่ถ้าเกิดคุณมีรอเร็วเปิ้ลคูณ2เนี่ยมันจะโคตรแรงเลยนะ
ผมไม่พลาด
ทำไม
ควรเอาสองใบนี้ลงไปเลสด้วย
หมื่นเดียวเลยใน3,000
ได้ได้ให้ทำ
อ๋อได้ครับ
ก็จะเป็น บวกไป
เอาแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้โอเค
อีกใบไม่น่าเป็น PG ใช่ไหม
อีกรอบ
ไม่รู้
แบทเทิลตีเลย
เขาท่านจบเมื่อกี้โจพีจีมา
หมื่นเดียวกันใน3,000 อันนี้
น่าจะเกมแล้ว
ตามนั้นแหละ ได้เลย
ไรเช็คไซเคิลเช็คอุ้ยถ้าเกิดนี้ขึ้นนี่ชนะเลยนะ
ตายเลยตายเลย อันนี้ตายเลย
ขอกา2ใบเนี่ย
ใช่ตายเลย
จบเกมเรียบร้อย
โอเคก็เข้าทางยิงห้า
เข้าเทิร์นยิง 5 final heal ด้วยนะ
แต่ยิงได้ดิแค่ นี้
final heal ด้วยนะแต่กองหมดก่อนนะเสียดาย
เช็คดอสองใบตัวเช็คตายเลย
โอเค
คุณโชคดีโจทย์เริ่ม turn PG ไม่โจทย์ว่าแพ้แล้ว
ไม่ ผมยืนนี่มาหลายเทิร์น
ชนะดวง
ยืมสตาร์ผ้าหลาย turn นะ
ชนะดวงพูดจริงเลยคือชนะดวงจริงอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ไปครับสำหรับคลิปนี้ก็21นาทีก็นานไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ
เพราะไอ้สันทัดมึงอย่ามานะ
ไปครับเขาใครนะครับฝากชื่อไหมสัก
สันทัดบางแก้วครับ
เขามีเพจด้วยใช่ไหมเขามีเพจด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเขาเป็นคนที่ตีผมตายในคลิปก่อนของคุณนะครับ
โอเคครับคลิปก่อนนี่คลิปนานแล้วโอ
ไอ้ที่บรูซตีกับ
เอาโอเวอร์เดย์แล้วกันฝากไปติดตามนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บาเทียน